ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ล้อมรอบด้วยภูเขาและสายหมอก มีเด็กหญิงตัวน้อยชื่อน้องพีท เธอเป็นเด็กสดใสร่าเริง มีแก้มยุยๆ กับดวงตากลมโตซุกซน ทุกเช้า เธอจะตื่นเอง และรีบล้างหน้าแปรงฟัน ก่อนจะสะพายกระเป๋าไปโรงเรียนด้วยรอยยิ้ม เย็นวันหนึ่ง หลังเลิกเรียน เสียงฝีเท้าเล็กๆ ดังขึ้นบริเวณทางเดินหน้าบ้าน
แม่จ๋า หนูกลับมาแล้ว
เสียงใสๆของน้องพีทดังขึ้นพร้อมรอยยิ้มกว้าง มือเล็กๆ ยื่นการบ้านที่ครูให้ไว้ให้แม่ดูด้วยความภูมิใจ แม่ต้อนรับน้องพีทกลับบ้านด้วยอ้อมกอดอบอุ่น
วันนี้สนุกไหมลูก
สนุกมากเลยค่ะ หนูได้วาดรูปผีเสื้อ แล้วก็ได้เล่นกับเพื่อนด้วย
น้องพีทเล่าพลางถอดรองเท้า จัดกระเป๋า และเดินไปล้างมืออย่างรู้งาน หลังจากนั้นน้องพีคก็ไปอาบน้ำ ออกมาในชุดนอนลายการ์ตูนตัวโปรด แล้วมานั่งกินข้าวเย็นกับแม่อย่างเอร็ดอร่อย
หนูขอข้าวเพิ่มได้ไหมคะแม่
แม่ยิ้มก่อนจะตักข้าวให้
<laughs> ได้สิคะ วันนี้น้องพีทกินเก่งเชียวนะ
พอกินอิ่ม น้องพีคก็ขอตัวไปนั่งทำการบ้านที่โต๊ะเล็กๆ ข้างเตียง เธอขีดเขียนด้วยสีไม้หลากสีและนับตัวเลขอย่างตั้งใจ
แม่ดูสิคะ หนูเขียนได้หมดเลย
เมื่อใกล้ถึงเวลานอน แม่ก็เดินเข้ามาหาน้องพีทพร้อมหนังสือนิทานเล่มโปรด น้องพีทกระโดดขึ้นเตียงอย่างรวดเร็วห่มผ้าขึ้นมา แค่ครึ่งตัวเหมือนทุกที แม่ยิ้มนิดๆก่อนจะนั่งลงข้างเตียง แล้วเริ่มเปิดนิทาน
กลางคืนที่อากาศหนาวเหน็บ มีบางสิ่งออกมาเดินเงียบๆ ตอนค่ำคืนในเวลาที่เด็กหลับ เขาว่ากันว่ากลางคืนที่หนาวที่สุดในช่วงเวลาที่เด็กหลับสนิท เงาสีดำจะค่อยๆเข้ามาหาผ้าห่ม แม่พูดจริงๆนะลูก แม่เคยเห็นตอนแม่ยังเด็กเลยนะ
จริง เหรอคะแม่
แม่หัวเราะเบาๆ แล้วเล่าต่อว่า
มีเงาสีดำผอมซูบรูปร่างเหมือนผู้หญิง ผมยาว แต่ผมที่ยาวๆนั้นชุ่มไปด้วยน้ำ เดินไปที่ไหนก็มีรอยหยดน้ำเลอะเต็มพื้น เป็นทางเดิน เธอสวมชุดนอนสีขาวบางๆ ที่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำ ตัวหนาวสั่นตลอดเวลา ดวงตาขาวโพลน มองไม่เห็นหน้าอย่างชัดเจน เชื่อกันว่าตอนเธอมีชีวิตอยู่ เธอมักจะแอบพ่อแม่ไปเล่นน้ำ และเธอได้จมน้ำตายเพราะว่ายน้ำไม่เป็น พอตายไปเธอเลยหนาวสั่นตลอดเวลา ยามค่ำคืนอันหนาวเหน็บ เธอจะย่องออกมาหาผ้าห่มในตอนกลางคืน เด็กบ้านไหนไม่ห่มผ้า ผีหนาวสั่นก็จะได้โอกาสขโมยผ้าห่มไปห่ม ทิ้งให้เด็กน้อยนอนหนาวสั่นอยู่บนเตียงตามลำพัง แต่ถ้าเด็กบ้านไหนเด็กนอนห่มผ้า ผีหนาวสั่นก็จะไม่เข้าไป จะเดินตามหาบ้านไหนมีเด็กไม่ยอมห่มผ้าตอนกลางคืนบ้าง
น้องพีทเงียบไปทันที กลืนน้ำลายลงคอช้าๆ แล้วฟังแม่เล่าอย่างตั้งใจ
เขาจะย่องเบาๆ ย่องเข้าห้องอย่างเงียบๆ แล้วค่อยๆ ดึงผ้าห่มไปคลุมตัวเอง จนเด็กที่นอนอยู่ <gasps> สะดุ้ง เพราะหนาววาบกลางดึก
หนูไม่กลัวผีหนาวสั่น แม่อย่ามาหลอกหนูเลย ยังไงหนูก็ไม่ห่มผ้าหรอก มันน่ารำคาญและร้อนมาก
น้องพีทมองแม่ด้วยสีหน้าเจ้าเล่ห์เหมือนกำลังบอกว่าหนูรู้ทันแม่นะ แม่อย่ามาหลอกหนูเลย คืนนี้อากาศเย็นลงกว่าทุกวัน ก่อนออกจากห้อง แม่ได้ห่มผ้าให้น้องพีท
ตอนกลางคืนอากาศเย็น หนูต้องห่มผ้านะคะ ไม่เช่นนั้นหนูจะเป็นหวัดได้ ผีหนาวสั่นอาจจะไม่มีอยู่จริง แต่เราจะหนาวสั่นได้จริงๆ เพราะอากาศที่เย็นอาจจะทำให้เราป่วยได้นะจ๊ะลูก แม่ห่มผ้าให้นะจ๊ะ คนเก่งของแม่
หลังจากแม่ออกจากห้องไป น้องพีทก็ยังไม่ห่มผ้า และเผลอหลับไปโดยไม่ห่มผ้าอย่างเช่นทุกวัน กลางดึกคืนนั้นอากาศหนาวกว่าทุกวัน ทำให้น้องพีทหลับไป และได้ฝันถึงนิทานเรื่องผีหนาวสั่นเหมือนที่แม่เล่า
ผีหนาวสั่นเดินย่องในคืน ใส่ชุดนอนเปียกน้ำเย็นสะอื้น ผมยาวชุ่มน้ำตาขาวดูน่ากลัว เดินมาหาผ้าห่ม แต่ฉันไม่กลัว <laughs> พอแล้ว แม่บอกเบาๆ ก่อนนอนทุกคืน ห่มผ้าไว้นะลูก อย่าให้หนาวสะอื้น ผีหนาวอาจไม่มี แต่ลมหนาวมีจริง เด็กดีต้องห่มไว้อุ่นทุกสิ่งก่อนหลับตา ผีหนาวสั่นเดินย่องในคืน ใส่ชุดนอนเปียกน้ำเย็น
ผีหนาวสั่นกำลังเข้ามาใกล้ๆ เธอ ใกล้เธอ ใกล้เธอ และค่อยๆ ดึงผ้าห่มของเธอไปห่ม ปล่อยให้เธอนอนหนาวอยู่บนเตียง ผิวของน้องพีทรู้สึกเย็นเฉียบ แม้จะอยู่ในฝัน เธอขดตัวแน่นขึ้นเรื่อยๆ จนสะดุ้งสุดตัว ภาพของหญิงสาวผมเปียกที่ตัวสั่นเทา ยังติดตาแม้กระทั่งตอนตื่น น้องพีทตกใจตื่น แม่ได้เดินมาดูเธอด้วยความเป็นห่วง
พีท พีท เกิดอะไรขึ้นลูก เป็นอะไรไปจ๊ะ แม่ตกใจหมดเลย
แม่คะ แม่คะ หนูฝันเห็นผีหนาวสั่นมาดึงผ้าห่มของหนูไป
น้องพีทเล่าด้วยเสียงอันสั่นเครือ
ไม่เป็นไรนะลูก แม่อยู่ตรงนี้แล้ว ไม่มีผีหนาวสั่นอะไรทั้งนั้น แต่ที่เราหนาวสั่นคืออากาศตอนกลางคืนเย็นลงกว่าเวลาอื่น ทำให้เรารู้สึกหนาวจ๊ะ ฉะนั้นเด็กควรห่มผ้าตอนกลางคืน เพื่อไม่ให้เราหนาวสั่นหรือป่วยนะจ๊ะ แม่จะห่มผ้าให้นะจ๊ะ คนเก่งของแม่
ค่ะแม่ ต่อไปหนูจะนอนห่มผ้าทุกคืน จะได้ไม่หนาวสั่นจนสะดุ้งตื่นกลางคืนอีก
คืนนั้น น้องพีทนอนห่มผ้า และหลับไป และในทุกๆวัน น้องพีทจะห่มผ้าก่อนนอนทุกคืน ผีหนาวสั่นก็ไม่มารบกวนใจเธออีกเลย น้องๆ คะ จริงๆ แล้ว ผีหนาวสั่นอาจไม่มีอยู่จริง แต่สิ่งที่มีแน่ๆ คือ อากาศที่เย็นมากในตอนกลางคืน ถ้าเราไม่ห่มผ้า เราอาจจะป่วย เป็นหวัด หรือสะดุ้งตื่นเพราะหนาวได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น อย่าลืมห่มผ้าก่อนนอนกันทุกคืนนะคะ เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งเลื่อนหนี อย่าลืมกด Like Subscribe และกดกระดิ่งให้แม่เอด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดนิทานสนุกๆ พร้อมข้อคิดดีๆ มีให้ดูทุกสัปดาห์
มีรอยยิ้มดีใจ กินข้าวกับแม่แสนจะอร่อย ทั้งทำการบ้านแล้วได้เวลา นิทาน ผีหนาวสั่นเดินย่องในคืน ใส่ชุดนอนเปียกน้ำเย็นสะอื้น ผมยาวชุ่มน้ำตาขาวดูน่ากลัว เดินมาหาผ้าห่ม แต่ฉันไม่กลัว <laughs> พอแล้ว แม่บอกเบาๆ ก่อนนอนทุกคืน ห่มผ้าไว้นะลูก อย่าให้หนาวสะอื้น ผีหนาวอาจไม่มี แต่ลมหนาวมีจริง เด็กดีต้องห่มไว้อุ่นทุกสิ่งก่อนหลับตา ผีหนาวสั่นเดินย่องในคืน ใส่ชุดนอนเปียกน้ำเย็นสะอื้น ผมยาวชุ่มน้ำตาขาวดูน่ากลัว เดินมาหาผ้าห่ม แต่ฉันไม่กลัว เมื่อคืนฝันผีหนาวดึงผ้าหนูไป แม่เข้ามากอดไว้อบอุ่นทั้งใจ คืนนี้หนูจะห่มเอง แม่ไม่ต้องห่วงนะคะ ผีหนาวสั่นไม่มาหาเรา ถ้าห่มผ้าไว้อุ่นจังเบาเอา นอนหลับฝันดีทุกค่ำทุกเช้า เด็กดีห่มผ้า ผีหนาวไม่กล้าแน่เลย ฝันดีนะจ๊ะ ห่มแพรวใช่ไหม คนเก่งของแม่